นี่คือพอดี
ครับ อือฮึพอดีทั้งน้ำทั้งเนื้อใช่ไหม
เนื้อก็จะหวาน
อ่า
น้ำก็จะหวานกับหอมด้วย
อืมครับ
พอดีพอดี
แต่อันนี้จะเหมือนแก่ไปนะ
ใช่ใช่อันนี้เกี่ยวไปอันนี้สำหรับคนที่อยากกินเนื้อเยอะๆอันนี้คือพวกที่เอาลงมาพลาดก็เอามาไว้แถม
อ่า อ๋อ อ๋อ
เป็นลูกแถมลูกอะไร อันนี้พอดีตัวนี้สวยมาก
อันนี้อุโมงค์ไม้เถานะครับ เสาวรสน้ำเต้า แล้วก็ข้างล่างเป็นคลุมดินด้วยพืชฟื้นฟูดินดึงตรึงไนโตรเจนเก่งก็คือถั่วลิสงนั่นเองนะฮะ เยี่ยม ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการใจอาสาและพ่อครัวหัวใจทางช่องพ่อครัวหัวใจใจอาสาและ108แชร์นะครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาสามัคคี เย้ <laughs> ทำไมมันถึงต้องเป็นรายการใจอาสาแล้วก็พ่อครัวหัวใจอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งแหล่หลายอย่างนะครับเพราะว่าวันนี้เราได้รับเชิญจากทางคณาจารย์นะครับคณะครูให้มาชิมมะพร้าวน้ำหอมนะครับที่หลังโรงเรียนซึ่งมีมากมายเลยนะครับซึ่งฤดูนี้ก็กำลังออกลูกออกผลเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็ทางโรงเรียนก็มีจำหน่ายด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยเราจะให้คุณครูสมบูรณ์นะครับซึ่งเป็น project manager เกี่ยวกับโครงการยุวเกษตรเนี่ยมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากว่าจะได้ลูกออกมาแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลากี่ปีนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ไหน อันนี้คือแบบ กลางวัยหรือว่าปลายแล้วหรือว่าเพิ่งจะออกผลอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รวมทั้งราคาจำหน่ายช่องทางติดต่ออะไรต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ เวลา เกือบจะบ่ายสองแล้วคุณครูเพิ่งจะได้พักเที่ยงนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวให้คุณครูพักเที่ยงรับประทานอาหาร ไปสักครู่นะฮะเดี๋ยวค่อยพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> ตอนนี้มาเราก็คือมาจากไหนก็ไม่รู้เจอกันนอกบ้านนี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะแบบดีใจ มันเป็นทอง เป็นรักเย็ด
ถ่ายรูปด้วย
<laughs> สอยเอาแบบนี้ใช่ไหมครับ
นี่วิธีการสอน
ไม่ได้ปีนใช่ไหม
เราไม่ได้ปีนไม่มีคนปีนได้
อ๋อครับ
คือไม่มีวัยรุ่น
ต้นเขาก็ไม่ได้สูงเกินอ่ะเนาะ
ไม่ได้สูงครับ
อ๋ออันนี้คือโตเต็มวัยแล้วใช่ไหมครับต้นเนี่ย
โตถึงวัยที่มันจะออกตั้งแต่นี่เลยนะ
อ่า
กินมานี่
ครึ่งต้นเหรอครับ
เยอะมากเลย
ตั้งแต่ที่ออกลูกเริ่มออกลูก
ตั้งแต่อายุมันประมาณ 4-5 ปีนี่
อืมโอเค
4-5 ปีเราก็เริ่มมีลูก
โอเค
แล้วก็ลองนับอายุว่า ตั้งแต่ปี 42 43นะ
ขีดละปีเหรอ
เอาพูดง่ายๆว่า
ใช่ไหม <laughs>
พวกเราก็ยังอยู่ที่นี่
ป่องละปี
ตอนนั้นนาปลูกนั้น3ต้นใช่ไหม
อ่าฮะ
ที่เอาโค่นลงหน้าอาคารนะ
ครับ
พวกเรานะรุ่นพวกเรารุ่นเป็นพักรุ่นใจสุวรรณ
ครับ
ก็ได้ปลูก คือรักษาตอนนั้นแหละคือเรื่องแรกแล้วก็มาปลูกตัวนี้ต่อปีต่อมาก็ปลูกตัวนี้ต่อ
อืม อ่าฮะ
มันก็ มันก็ได้ผลตั้งแต่5 ปีแรก
อืม
ก็กินมาเรื่อยๆนี่
ครับ
จนมันสูงขึ้นเรื่อยๆต้นมัน
โอเคแนะนำคุณครูสมบูรณ์อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับคุณครูสมบูรณ์สุขเจริญครับสวัสดีคัรับโอเค
สวัสดีคร บ พบกันอีกแล้ว
ครับผม <chuckles> ก็ เมื่อสักครู่ครูให้ข้อมูลไปก็คือเริ่มปลูกตั้งแต่ปี43
ปี43ครับรุ่นนี้ปี43ได้รับพันธุ์จากตอนนั้นเป็นอบต.ศรีวิเชียร
43 43 2543ตอนนี้2564เกือบ20ปี
ตอนนี้ก็เป็นเทศบาล ใช่ใช่
โอ้โห
ก็
<chuckles> แต่ว่าเขาออกลูกมาหลายปีแล้ว
ออกลูกตั้งแต่ 4-5 ปีแรกเลย
อ๋อโอเค
ก็กินมาแล้วเท่าไหร่เนี่ย15 ปีมั้ง
ครับ <chuckles> แต่ว่ายังไม่ได้แบบจำหน่ายอย่างเป็นทางการอะไรเยอะแยะใช่ไหมในช่วงแรก
<chuckles> ใช่ใช่ ทุกปีก็ไม่ได้จำหน่ายเท่าไหร่นะ
อืม
เพราะว่าเราปีนี้บังเอิญว่าเด็กก็ปิดบ่อย
ครับ
ก็ผลผลิตก็ไม่ได้ถึงเด็กสักเท่าไหร่ก็เลยต้องจำหน่าย
อ๋อ อือฮึ
มันโควิด <chuckles>
เปลี่ยนเป็นเงินทุนเข้าโครงการ
เปลี่ยนเป็นเงินทุนเข้าโครงการเข้ากองทุนของเราไปเลย
อืม ครับผม
คือขายได้แต่ละครั้งก็โอนเข้าโอนเข้าเป็นวันๆไป
อืม ครับ
ไม่ได้ยังไม่ได้ไปเช็คเลยว่าได้กี่พันแล้วตอนนี้ <laughs>
ครับ <chuckles> วันนี้จะมาอุดหนุนครูด้วย100บาทเพื่อน
วันนี้ต้องให้ยูทูบเบอร์ไปหนึ่งถุงเหมือนกัน
อ๋อครับผม <chuckles> เพื่อนที่เขาทำเค้กอะครับพอดีมีลูกค้าสั่งมะพร้าวอ่อนเอ้ยสั่งเค้กมะพร้าวอ่อนแล้วเขาต้องใช้มะพร้าวอ่อนเราไปซื้อในเฟซบุ๊กเมื่อวานได้มะพร้าวแก่มา
<chuckles> อ๋อ อ๋อ
<chuckles> ก็เลยต้องหาใหม่เนี่ยก็เลยบอกโอ๊ยครูมีขายพอดีอะไรเงี้ย
มันต้องทดสอบอย่างเงี้ย
เขา เขาก็เป็นรุ่นเดียวกันเป็นลูกศิษย์ครูลำไพ
ครับครับ
ครับผม
ต้องทดสอบแบบนี้กว่าจะได้ที่เหมาะสมจริงๆอ่ะ
อืม
เพราะว่ารุ่นที่
อ๋อมันไม่มีวิธีไหนเลยที่จะทดสอบ โดยจากภายนอกจากสายตาอะไรเงี้ย
มันก็พอมองได้อยู่แต่ว่ามันจะให้ดีที่สุดก็คือต้องเอาลงมาลูกหนึ่งก่อน
อ๋อครับ
แล้วก็มาทดสอบดู
อืม
ถ้าว่ามันพอดีก็
อือฮึ
ขนาดบางทีเราว่าทลายนี้นะ
ครับ
ลูกนี้พอดีบางทีก็ยังมีแก่ไปก็มี
ครับ
นี่เหมือนกับพวกที่เอาลงมาเนี่ย
อือฮึ
ตัวที่เอามาทดสอบมัน ดูเป็นพอดี
ครับ
พอพอดีปั๊บเราก็เลยบอกว่าเอาหมดเลยเอาทั้งหมดเลย
อืมครับ
พอหมดเลยก็กลายเป็นแก่
ครับไปเดี๋ยวเราไปเดินดูทั้งหมดครับครู
มันดู
ลายนี้เยอะนะครับนี่ลายเดียวนี่
<coughs>
โอ้ยยังไม่หมดอีก
ครับยังได้ครึ่งเดียวนี่
โอ้โห
ลายเดียวนี่
<chuckles>
อันนี้คือ
อ๋อ
ครับ
ลูกที่ขนาดพอดีนะครับ
อ๋อพอดีสำหรับ กินเนื้อสดๆอืม
เนื้อจะนุ่มแล้วก็เนื้อก็กำลังนุ่มกำลังหวาน
ครับ
เขาจะไม่ใช่เป็นวุ้นนะครับมันเลยวุ้นแล้ว
อ๋อ
ตัวนี้มันจะเลยวุ้นน้ำก็จะหวานหวานหอมไปด้วย
ครับ อืม
อันนี้คือ
จริงๆจริงๆมะพร้าวนี่มีประโยชน์ตั้งแต่เริ่มมีน้ำเนาะครูถ้าใครที่แบบอยากกินแต่น้ำก็พอมันมีน้ำก็กินได้เลยเก็บได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใครที่ชอบระดับเป็นวุ้นนั่นก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
จนถึงแก่เลย อืม
สำหรับคนที่ไม่อยากจะเคี้ยวคือเนื้อเขาก็กลืนได้เลย
ครับ ฟันไม่ดี <chuckles>
กลืนได้เลยแต่ว่าน้ำเขาจะไม่หวานมากแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นน้ำหวานมาก
ครับ อืม อ๋ออันนี้พันธุ์ มีพันธุ์แบบอย่างเป็นทางการไหม
ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะแต่ว่ามันไม่มีชื่อพันธุ์ละแต่รู้แต่ว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อ อ๋อแต่ครูติดป้ายเป็นมะพร้าวน้ำหอม
ครับ มะพร้าวน้ำหอม
ครับมีกี่ต้นครับนี่รอบๆสระเนี่ย
รวมแล้วก็30ต้นได้
บ่อน้ำเนี่ย โอ้ครับ
แต่มันก็จะมีมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวแกงด้วย
อ๋อ
5ต้น
อ๋อ
มะพร้าวแกง ก็จะอยู่ประมาณ 25ต้นที่เป็นมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวแกงคือแบบ อ๋อ
โดนโค่นไปก็หลายต้น <chuckles>
คือมันจะเอามากินตอนแบบอ่อนๆอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับมะพร้าวแกงที่ว่า
มะพร้าวแกงก็กินได้แต่เนื้อเขาเอ้ยน้ำมันไม่อร่อย
มะพร้าวบ้าน อ๋อ
น้ำมันไม่หวานมันไม่หอม
อืมเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันก็จะ
เวลาโดนมีดโดนช้อนอะไรอย่างงี้
ใช่มันจะออกจืดๆไปอย่างนั้นรสชาติมันจะไม่เหมือนพวกนี้
อา อ๋อ ก็คือต้นที่สูงๆอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อือฮึโอเค
พวกนั้นก็ขายคือลูกแห้ง
อ๋อ
ลูกแห้งก็จะได้อยู่ประมาณลูกละ5 บาท
อ๋อครับ ก็ดูจากต้นก็ได้ก็จะเป็นต้นที่สูงๆเก็บลำบากนิดหนึ่ง <chuckles>
ลูกเยอะมากเลย
อา
<chuckles>
ครับ
เวลาเขามาซื้อเขาก็จะขึ้นเอาเอง
อืม
คนที่มาซื้อก็จะขึ้นเอาเอง
อ๋อมันเหมา
เหมา
อืม แล้วแบบนี้
แต่
เอาไปกินตอนแก่ได้ไหมครับ
ก็ได้เหมือนกันแต่เขาลูกเล็กมันจะไม่สะดวกในตอนขูดเนื้อ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ลูกเขาเล็ก
อือฮึ
แต่ก็ใช้ได้ทำกะทิก็ได้
ไม่คุ้มกับการ แกะกับการผ่าทีหนึ่งเนาะ <chuckles>
ใช่ใช่ ใช่ ถ้าตัวนั้นน่ะผ่าทีเดียวเขาได้ ทำของหวานได้เป็นหม้อ <chuckles>
อืมครับผม
แต่ตัวนี้เขาต้องใช้ประมาณ3ลูกถึงจะเท่ากับตัวนั้นนะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ การขูดกันอะไรก็จะลำบากกว่า
ครับอันนี้ครูจำหน่ายอยู่ที่ยังไงครับ
ถ้าระดับนี้ก็จะอยู่ประมาณลูกละ10 บาท
อืมครับ
ลูกละ10 บาท
โอเค
ปกติแล้วข้างนอกเขาไปขายอยู่ที่ธกส
มีตั้งแต่ 5บาทเอ๊ย6บาทใช่ไหมครับครู
ไม่ถ้า ขนาดไง
อาๆ
ขนาดถ้ามันโตเราจะขาย6ลูก7ลูก ประมาณนั้นอ่ะต่อ
อา
ร้อยเขาทำเป็นถุง
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะทำเป็นถุงเหมือนกัน
อืมครับ
ทำเป็นถุงเหมือนกันถุงละ100เหมือนกัน
ครับ
ถุงหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ10ลูก
ครับ
ก็จะมีแถมบ้าง
ครับ โอเคเห็นครูบอกว่ามีสวนเกษตรพืชอย่างอื่นจะพาไปชมด้วยไปครับไปชมกัน
<chuckles> มีครับมี
<chuckles>
มะพร้าวเราก็มีหลายรุ่นนะครับรุ่นเล็กก็มี
อ๋อครับ
รุ่นนี้คือรุ่นที่จะได้ให้ผลผลิตต่อไปเมื่อต้นพวกนี้เขาแก่เต็มที่แล้วก็เราจะเอาลงเอาพวกนี้ขึ้นแทน
อืม อ๋อ ครับ
ก็กำลังโต
ชอบที่ต้นไม่สูงเนาะ
<chuckles>
<chuckles> แบบ
ไม่สูง
เอาไอ้ไม้เอาเหล็กสอยเอาเกี่ยวเอาก็ได้อะไรเงี้ย
เขาจะโดนบังแดดเยอะอยู่ถ้าพวกนั้นไม่มาบังแดดมันก็จะตรงขึ้นไปอันนี้มันจะเอียงหาแสง
อ๋อครับ
เอียงหาแสง
ก็ดีนะทำให้ต่ำลงไปอีก <chuckles>
<chuckles>
แต่อาจจะไม่ค่อยมั่นคง
ไม่ค่อยมั่นคงดูนี่ลักษณะต้นนี้ดูเขาจะยืดตามแสงหาแสง
ครับ อืม
ดูแต่ต้นเอียงมากเลยนะ
ครับ
เอียงมากเลยแต่ว่าก็ไม่เป็นไร
ต้องดูฝั่งนี้ <chuckles>
<chuckles> เอียงแบบ
<chuckles>
เลื้อยเลยเป็นงูเลื้อย
อืม <chuckles> โอเค
เข้าประชุม
ครับ
อันนี้คือสภาพของสวนเราก็จะเป็นแบบพอเพียงกำลังจะทำป้าย
อืม
เกษตรพอเพียง
ครับ
ก็ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์
อือฮึ
วิศวกรเบบี้
<chuckles>
มาติดตั้งให้นะครับก็ใช้ได้ปีนี้
ครับ
ถือว่าลงทุนกับการทำน้ำก็ ครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ผล
อืม เพื่ออนาคต
เพื่ออนาคต
<chuckles> สองฝั่งของไอเนี่ยคูคันคูนี่ก็คือ
ก็ตรงนี้
มีต้นมะพร้าวทั้งสองเลยใช่ไหมครับครู
ทั้งสองข้างมีต้นมะพร้าวทั้งสองข้างเลย
อืมกับกล้วย
ซ้ายขวาแล้วก็มีสลับต้นกล้วย
ครับ อ่าฮะ
ก็ใช้น้ำจาก บ่อน้ำนี่นะครับบ่อน้ำของพัฒนาที่ดิน
ครับ
ท่าน มาขุดให้
มีน้ำทั้งปีใช่ไหมครับ
ปีนี้คาดว่าจะมีน้ำทั้งปีเพราะว่าขุดบ่อลงลึกมาก
อืม โอเค
ก็ ใช้แบบ <laughs> ไม่ได้ประหยัดเหมือนก่อน
ครับอันนี้ก็น้ำหอมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ร่มรื่น น้ำหอมทุกต้นเลย
อืม
แต่ขนาดก็จะต่าง
อ๋อ
พวกนี้น่าจะยืดขึ้นหนีจากต้นกล้วย
อ่าฮะ
ก็เลยรีบยืด
ครับ
ต้นนี้จะพิเศษกว่าเพื่อนเขาจะมีรสชาติที่ดีมาก
เหรอ อืม
<laughs> พอว่าจองทั้งต้นเลยนะ
<chuckles>
จองตั้งแต่ลูกเขียวๆเลย
อ่าฮะ
จะเอาไปทำพันธุ์
อืมครับ
ก็มีความสุขอยู่กับสวนอย่างนี้แหละ
ครับ <chuckles> ฆ่าเวลากับโควิด <chuckles>
ครับ พอดีก็มาเตรียมงานให้เด็กก็ ว่างก็มาดูสวน
อืมครับ
ต้นกล้วยนี้ก็จะตัวไหนพอเก็บผลผลิตแล้วก็ ถ้ามีคนสั่งแล้วก็ส่ง
อืม
ถ้าไม่มีคนสั่งก็จะเอาบ่มไว้ เผื่อมีเด็กมีอะไรมาติดต่อโรงเรียนแล้วก็ให้เขาไปกิน
ครับ
เพราะว่าจะมีการบ่มกล้วยตลอดเลย
อืม
เครือที่ แก่ๆแล้วก็จะเก็บ นี่เครือนี้แก่
ครับ
เก็บ เครือจะเก็บได้แล้ว
อืม จริงๆแก่จัดถ้าไม่รีบทานตัดไปแป๊บหนึ่งเขาก็จะสุกเองนะครู
กล้วยน้ำว้า ใช่ใช่
อืม
พอมองดูเหมือนจะแก่มากแล้วก็ตัด
ครับ
ไปบ่มแค่แป๊บเดียวเวลาบ่มทั้งเครือเลยนะ
อือฮึ อืม
บ่มทั้งเครือ
เหรอ
ลูกเล็กกำลังดี
เคล็ดลับเหรอเคล็ดลับความอร่อย
เพราะไม่ที่นี่จะบ่มทั้งเครือไม่เคย
อ๋อ อัน อันนี้ต้องตัดปีลืมตัดปีหรือเปล่าครับครู
ใช่ใช่ปีไม่มีใคร มันก็เลยเอาไว้อย่างนั้นก่อน
อืม
คือถ้าตัดลงมาแล้วไม่มีใครเอาไปกินมันก็จะเหี่ยว
อ๋อ
แล้วก็ถ้าแบบว่ามีปีไหมแล้วก็คือมาดูให้อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ <chuckles> ผมนึกว่า
คือแจกกันกินนั่นแหละไม่ได้ขาย
ผมนึกว่าพอแบบมันสุดลูกแล้วก็คือต้องรีบตัดไม่งั้นเดี๋ยวลูกไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ย
ใช่อยู่
<chuckles>
แต่ว่าเสียดายไง
อืมครับ
ความเสียดายก็คือเผื่อมีคนมาอยากได้ก็ละ ก็ค่อยมาตัดให้เขา
ครับ
เดี๋ยวยูทูบเบอร์เอาไหมล่ะวันนี้ จะตัดให้ไปทำ
ไม่เป็นไรครับครู <laughs> เพิ่งกินขนมจีนไปเมื่อวานด้วย <chuckles> <coughs>
ต้น
กินกับขนมจีนอร่อยเนาะ ปลีกล้วย แกงกับไก่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
<chuckles>
ก็ ตอนนี้
เป็นทุกต้นเลยเนาะออกลูกทุกต้นเลยครับ
เป็นทุกต้นเลย อันนี้ก็จะเริ่มแก่แล้วนะ
อาอันนี้ลูกน่ารักกลมๆอ๋อหรือว่ามันแก่มันก็เลยกลม
มะพร้าวไอ้น้ำหอมมันจะลูกกลมๆนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นลูกก้นแหลมๆหน่อยหนึ่งจะเป็นมะพร้าวน้ำหวาน
อ๋อ
เขาเรียกมะพร้าวน้ำหวาน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอม
แสดงว่ามะพร้าวน้ำหวานจะรสชาติดีกว่า
ก็ไม่ค่อยจะต่างกันอะไร
แต่อันนี้หอม เหรอ <chuckles>
แต่ตอนนี้มันจะเพิ่มความหอมเข้าไปอีก
อ๋อครับเราลัดลงไปนี่เลยไหมครับ
อันนี้เป็นสว
ระวังนะ
นใหม่
อืม
สวนใหม่ที่เพิ่งทำปีนี้
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นปลูกมะพร้าวสลับกับมะนาวนะ
อืม
เพราะว่า เรากะว่า
มะนาวท่อ <chuckles>
มะนาวกินสั้นกว่าใช่ไหมล่ะ
ครับ
มะพร้าวก็จะต่อไปอีก
อ๋ออือฮึ
ก็เลยต้องปลูกลักษณะนี้วิธีการ
เขาจะไม่หงำกันใช่ไหมครู <chuckles>
ก็ตามธรรมชาติอันนี้เขา ก็จะหงำกันอยู่เพราะว่าตัวนี้อายุเขาจะไม่ยาวนานไง
อืม อืม
เรากะจะเอาตัวนี้
อือฮึ
เดี๋ยวเราก็ปลูกตัวนี้ใส่ด้วย
ครับ
ก็เลยใส่ถ้าสวนนี้ขึ้นหมดนะ สวยมาก <laughs> เพราะว่ามันจะมีมะพร้าวที่เยอะมากเลย
อืมๆ <chuckles> ครับ
แล้วก็จะเข้ามานี่ก็จะเป็นแบบร่มรื่นเย็นเลยหมด
อืม
อันนี้จะเป็นกล้วยไข่
เป็นห้องเรียนในธรรมชาติก็ได้เนาะเอ่อ
ใช่ใช่ เป็นอีกสวนหนึ่งที่เรากำลัง ทำขึ้นมาปีนี้
ครับ
แล้วก็ พอดีได้ท่อนี้คือเด็ก จบป.6 ของที่ระลึกของเขาให้คนละหนึ่งท่อ
อืม ครับ
ก็เลยมาทำเป็นคอก
รุ่นล่าสุดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่รุ่นล่าสุดรุ่นก่อนนู้นก็จะได้เป็นปลูกดอกไม้หน้าโรงเรียน
อา อ๋อ
ก็ได้
ครับ
มะนาวแบบนี้ก็ได้ผล มันมีปัญหาก็คือมันจะมีศัตรูเยอะมากเลยมะนาว
อืม
เวลาหนอนเวลาอะไรกินเขาจะกินทั้งต้นเลยจนนะ
อืม
ที่เห็นตายเนี่ยก็คือมีแต่หนอนมันกินเพราะว่าเราหลีกเลี่ยงการใช้
สารเคมี
ยาฆ่าแมลงสารเคมี
ครับ อืม
มีไปแบบธรรมชาติ
อือฮึ
สังเกตดูทุกต้นก็จะใส่มะพร้าวเอาไว้
อืมครับ
เพื่อหวังอนาคต
<chuckles>
ที่ยาวในต้นนี้สวย อันนี้ก็จะประมาณ 4-5 วันรดครั้งหนึ่ง
อือฮึ
วิธีการรดก็ง่ายๆ เอา สายยาง
อ๋อ
เอาโซลาร์เซลล์ลงมาแล้วก็ปั่น
ครับ
นี่คือสวนใหม่อีกสวนหนึ่ง
อือฮึ
เดินมาทางนี้ก่อนก็ได้นะ
ครับ
แต่ทางนี้ก็จะเป็น สวน เริ่มโครงการปีที่แล้ว
อือฮึ
กิจกรรมนี้เริ่มปีที่แล้ว เป็นกิจกรรม ปลูกอ้อย อ้อยตัวนี้เป็นอ้อยสำหรับคั้นน้ำ
ครับ
อ้อยคั้นน้ำเป็นอ้อยที่ มีชื่อพันธุ์ว่า สุพรรณ50
อืม
สุพรรณ50ก็จะเป็นที่นิยมของ คนทั่วไปที่เขานิยมน้ำอ้อยสด
ครับ
เพราะนั้นเราก็จะนี่มันก็จะถึงเวลาแล้วนะนี่
อืม
ถึงเวลาสำหรับการตัดเพื่อที่จะทำคั้นน้ำนะ
อ๋อ ครับ
ต้นเขาโตเต็มที่แล้ว
อือฮึ ตอนล่าสุดผมไประยองซื้อน้ำอ้อยกินน้ำอ้อยคั้นสดนะครับเขาพูดอยู่
ขวดเท่าไหร่
ว่ามันต้องมีสายพันธุ์นี่นั่นผสมกันอะไรเงี้ย <chuckles> คุ้นๆว่ามีสุพรรณสุพรรณอะไรนี่ด้วย
มีสุพรรณด้วย
อืม
สุพรรณ50ตัวนี้ก็จะเริ่มขอตัดแล้วล่ะ
อืม
น่าจะมีความหวานในตัวแล้ว
ครับ
ก็ อันนี้ก็ได้พันธุ์มาจากเพื่อนจากสวนพญาอินทร์
อืม
เอามาลงที่แรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ
อะฮะ
ไอตอนที่ยังแล้งๆอยู่นึกว่าจะไม่รอด
ใช่ๆ <chuckles> ครูเคยพามาดูรอบหนึ่ง
ดูแล้ว โอ้ยรอดไหมเนาะรอดไหม
<chuckles> เออ
แล้วก็เป็นห่วงอยู่พอถูกฝนมาก็ขึ้นแบบเร็ว
แล้วพอหมดฤดูเรายังไงครับนี่ ก็เราตัดเฉพาะต้นแก่เราปล่อยต้นอ่อนๆ
ใช่ใช่ใช่
เป็นรุ่นต่อไปไม่ต้องปลูกใหม่
อ้อยเขาไม่ได้ปลูกใหม่ทุกปีปลูกครั้งเดียวจะได้อยู่ได้3
อ๋อ อะฮะ
ปีประมาณนี้
อ๋อครับ
เดือนพวกนี้จะขึ้นมาแทนอันนี้ก็จะออกไป
อืม
นี่จะเริ่มหาเครื่องมาสำหรับหนีบอ้อยแล้ว
อืมๆ <chuckles>
ก็ได้ขายคู่กับน้ำมะพร้าว
ครับ <chuckles>
<laughs> ก็เยอะมากเลยนะ ต้นเขา
เอาผสมกันน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะ <chuckles>
ไม่รู้ เราทำเป็นนวัตกรรมเครื่องดื่มใหม่
ครับ ใช่ๆ <chuckles>
ก็ดูดีผลงาน
อือฮึ
นี่ก็ไม่ได้ มันเข้าหน้าแล้งใบก็เริ่มแห้ง
ครับ อืม
ไปตามธรรมชาติตอนนี้ ก็ดูดี
ครับ
นี่คืออ้อย ทางนู้นก็จะ
สุพรรณ 50
ปลูกสลับกับต้นกล้วย
อะฮะ
อันนี้ก็จะปลูกสลับกับต้นกล้วยเหมือนเดิม
ครับ
ปลูกไว้เผื่อตัวนั้น
ครูเดินไปเลยเห็นบอกว่ามีทุเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ทุเรียนไม่น่าจะรอด
ติดไหม <chuckles> เหรอ <chuckles>
เพราะว่าไม่ได้อยู่
อ๋ออยู่ไกลน้ำด้วยเนาะ
ไม่ได้ลด
ครับ
เท่าไหร่ก็เลย ปลูกสลับกล้วยปีหน้าอันนี้คือหวังผลปีหน้า
อืมครับ
เยอะอยู่นะอ้อยถือว่าเยอะอยู่
อืม
เดี๋ยวต้องปรึกษา หาทุนซื้อเครื่องหนีบอ้อยละ
ครับ <chuckles>
หน้าแล้งคนนิยมหน้าร้อนนะเครื่องดื่มเย็นๆมะม่วงก็
ใช่ๆครับ น่าจะต้องให้คนมาเหมาเลยอะครู
เป็นลูก
<chuckles>
อ๋อ
มันเยอะจัด <chuckles>
ใช่ เดี๋ยวติดต่อ ทุเรียนยัง โชว์ผลงานไม่ได้
<chuckles>
มันเป็นเบี้ย
ครับ
ก็บ้านพักก็ไม่มีคนอยู่
อือฮึ
ก็เลยกลายเป็นที่เก็บเครื่องมือ
ครับ
ของยุวเกษตร
อือฮึ
เนี่ยทุเรียนไม่รอดแล้วนะ ตาย
ตายเลยเหรอครับ
ตรงนี้
อ๋อ
กำลังจะงามอยู่ดิ
อือฮึ อืมๆ
แต่ว่าไม่ได้ รดน้ำ
เอออันนี้เหมือนจะรอดนะครูนี่ยอดอ่อนๆเนี่ย <chuckles>
เดี๋ยวจะบอกพนักงานเรารดน้ำให้
ครับ
เต็มรถมาไม่ถึงทางนี้ตัวนี้รอด
นี่รอดอยู่ <chuckles> ครับ
อันนี้ก็
ให้ดูให้มาถ่ายให้ดูถึงเจตนารมณ์และความพยายามของเรา
เดี๋ยวจะพยายามเอาฟื้นก่อน
<laughs> ครับ
ทิ้งไม่ได้เลยนะเผลอแป๊บเดียว
ใช่
อันนี้จะเป็นสวนใหม่เหมือนกัน
อืม
กล้วยสวนใหม่ หวังผลปีหน้า แต่เขาก็โตเร็วมากเลยแต่ว่าไม่ได้รดน้ำ
ครับ
สวนใหม่แต่ที่เป็นป่ายาคาเต็ม
อือฮึ
ทำอะไรไม่ได้
อืมเห็นปีหนึ่งเคยปลูกข้าวด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ใช่ปลูกข้าวรอบนอกครับก็ปลูกเหมือนกัน
อะฮะ อืม
โอเค นี่คือดาย ขนาดต้นนั้นมันตาย
ครับ น่าจะหมดแล้วใช่ไหมครับครู
หมดแล้วครับ
อ๋อสวนผักมีอะไรไหมครับ
ไปสวนนะครับ เดินเส้นใหม่
แต่ว่าผักก็เป็นแบบล้มลุกเนาะเป็นแบบชั่วคราว
ผักมันเป็นแบบชั่วคราว
ครับ เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
อันนี้ปลูกสลัด
อืม
ไม่รู้จะรอดเลย
<chuckles>
ใจเพีย
อือฮึ
ปลูกสลัด เกษตรให้พันมาเป็น
อ๋อครับ เกษตรอำเภอเราเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
เกษตรอำเภอก็ช่วย ที่จริงถ้า
อ๋อเขามีบทบาทด้านนี้ด้วยใช่ไหม <chuckles> เห็นแต่แบบให้เงินเยียวยา <chuckles> อ๋อ
ใช่ เขาดูแลกลุ่มยุวะไงเขาดูแลกลุ่มยุวะพอโรงเรียนเรามีกลุ่มยุวะเขาก็ต้องดูแล
เหรอ อ๋อครับ
มี ทุนสนับสนุนด้วยมั้ง
อืม
<laughs>
<chuckles>
แต่ว่าก็ยังไม่เห็น
ครับ
หลุด
ก็หลุด
ไม่รู้ดูหรือเปล่า พนักงานอยู่ อันนี้ก็จะเป็นสวนเกษ
อืม
ตรประเภทพืชผัก
อือฮึ
ผักสวนครัว ก็ มีมะเขือเนี่ย
ครับ
มะเขือเป็นหลัก
กำลังงาม <chuckles> อือฮึ
มะเขือเป็นหลัก ตัวนั้นก็จะเป็นตัวประกอบ
ครับ
ดู <laughs> มีถั่วนะ
อืม
พอกินเลยได้นี่
ใช่ใช่ <chuckles>
พอจะไป
จริงๆคะน้านี่ก็กินได้แล้วนะครู
ใช่ใช่
<chuckles>
คะน้ากินได้นะ
ครับ
พริกก็กำลังโต
อืม
พริก มะเขือนี่จะมีหลายพันธุ์
อือฮึ
มะเขือแดงเอ้ยมะเขือยาวมะเขือ เปราะ
ครับ
พอกินแล้วนั่น อันนี้ต้นหอม ผักชี
เออ <chuckles>
ตอนนี้หอม หอม
โอ้ผักชีก็งาม
หอมมันขึ้นหัวแล้วมันเริ่มจะ นั่นแล้วเริ่มจะได้เก็บแล้ว
ถ้ามีสวนแบบนี้อยู่ที่บ้านนี่ไม่ต้องซื้ออะไรเลย
มีแค่นี้ไม่ต้องซื้อได้ขายด้วย
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> แต่บ้านเรานะ
อืม
ไม่ต้องไปซื้อยากเลยของนี้ปลอดสารด้วยนะ
ครับ อือฮึ
ทุกอย่างกินแบบปลอดภัยหมดเลย
ครับ
มะเขือ มะเขือเหล่านี้จะมีหลายสี
มะเขือหลายสี
<laughs> มะเขือหลายสีมันจะมีสีม่วงด้วย
อ๋อเหรอครับ แต่ว่ารสชาติเป็นมะเขือเปราะใช่ไหม
มะเขือ ใช่มะเขือเปราะ
อ๋อไม่ได้เป็นแบบมะเขือยาวสีม่วงๆมันไม่อร่อยนะมะเขือยาวๆสีม่วงๆอ่ะมันนิ่มๆ
เห็นไหมตัวนี้ก็จะมีดอกสีขาว ก็มีอยู่ทางนู้น <laughs> ใช่ใช่เขาไม่
ผมเคยกิน <chuckles> ครับ
นี่กำลังให้โอ้หักเลย
เขาชอบเอาไปชุบไข่
กำ ลังให้ผลผลิต
อ๋อ เออ
กำลังให้ผลผลิต
ครับ
นี่ครับ ดูทางนี้เดี๋ยวไปทางนี้ จะได้เห็นต้นมะเขือเยอะๆ
ครับ
โอ้โหนี่ลูกนะ จะเริ่มเก็บได้แล้วนะนี่
อือฮึ <chuckles>
เริ่มเก็บได้แล้ว
ครับ เออใช่
ถ้าเอาไว้มันก็จะไม่อ่อนเขาจะแก่พอเขาแก่
ใช่
แก่ปั๊บเราก็
เก็บได้เลยครูเก็บไปขายให้ครูด้วยกัน <laughs>
<laughs> ทีแรกก็ต้องให้ครูนี่แหละไปชิมรสชาติก่อน
<chuckles> ครับ
ดีหรือไม่ดียังไงก็ค่อยๆนั่น
อือฮึ
บอกกันต่อ
ครับ
รดน้ำ วันละหนึ่งครั้ง
อือฮึ
รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง
โอเคเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยเนาะครู
เป็น สวยมากเลยนะ
<chuckles> โอเคครับผมก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ20นาที <laughs> สำหรับการพาชมสวน
<laughs>
ไม้ผล แล้วก็สวนพืชผักสวนครัวนะครับรวมทั้งสวนอ้อยด้วยไม่รู้เรียกอะไรล้มลุกมั้งเนาะอ้อยนี่เนาะ ครับผม
ก็
โดยคุณครูสมบูรณ์สุขเจริญนะครับเป็น project manager โครงการยุวเกษตรโรงเรียนบ้านนาสามัคคีนะครับ
เป็นนาสามัคคีโมเดล
นาสามัคคีโมเดลโอเคก็ขอขอบคุณคุณครูไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาต
<laughs> เดี๋ยวจะถามว่านักเรียนไปไหนอีกนักเรียนตอนนี้เรียน on hand อยู่ที่บ้าน
อ๋อครับ
ก็เลยไม่เจอนักเรียน
ครับเพราะว่า โควิดแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันเนาะครูต้องแบบว่าปรับแผนกันแบบวันสัปดาห์ต่อสัปดาห์
ใช่ใช่ใช่ ใช่
<chuckles> หลายคนอาจสงสัยว่าเอ้ยวันนี้วันจันทร์แล้วแบบเด็กอยู่ไหนอะไรเงี้ยเด็กอยู่บ้านครับเรียนอยู่บ้าน <chuckles>
<laughs> ค
โอเคครับอ่ะก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ Subscribe นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอ๋อถ้าเกิดว่าสนใจซื้อ พืชผลทางการเกษตรก็ติดต่อคุณครูได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับผ่านเฟซบุ๊กก็ได้
ครับผมทาง Facebook ก็ได้ Facebook สมบูรณ์สุขเจริญเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็เบอร์โทรคุณครูสะดวกให้ไหมครับ
ได้ครับได้ 0862599554
ครับ โอเค 0862599554 นะครับคุณครูสมบูรณ์สุขเจริญโรงเรียนบ้านนาสามัคคี ครับผม
ขอบคุณมากคร
<laughs> อำเภอน้ำยืนจังหัวัดอุบลราชธานีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
<laughs>